มาเดี๋ยวผมจะมาขับรถนะครับ เนี่ยสภาพรถของพวกผมนะครับ ผมจะไปแล้วครับ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
ไปเลย
ครับ ผมไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวมานะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมมานะครับ เนี่ยเพื่อนได้วิ่งตามมาครับ เนี่ยเพื่อนได้วิ่งตามมา ผมจะไปแล้วนะครับ เนี่ย ครับ ผมได้มาแล้วครับ อันนั้นเพื่อนจะวิ่งตามมากันเยอะเลยครับ ครับ เพื่อนเห็นไหมครับ น่าจะไม่เห็นกันนะครับ ผมจะไปแล้ว เงียบสภาพบ้านของพวกผมเองครับ เหนื่อยมากเลยครับ ผมก็ยังไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดก่อนหาที่ผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับ ไปแล้วครับ มาครับ เอ้ย เพื่อนวิ่งตามมาเรื่อยๆครับ ผมจะขี่หนีเพื่อนแล้วครับ ไป เพื่อนกันครับ เพื่อนมันจะตามมาแล้ว หลบไปดีกว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอีกทีนะครับ